เดี๋ยวเอาไว้ให้กับแป๊บนึง
สบายดีพี่น้อง สบาย
จะล้างเองค่ะ มันจะได้สะอาด แล้วค่อยเลือกไอ้เดือน
ย่ากับลูกไผ่กำลังเฮ็ดหยังกันเนาะ
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดจีหล่อก็ได้ดอกจีหล่า
ลักไปไส โอ้ย เจ้ดำบ่มีกะปูติ คือบ่เอาขึ้นมาแน่
กะปูมาแต่ไส
ก็เริ่มลงหลีลงตอน
ลงหลีลงตอนอยู่ไส หลีตอนก็ยังค้างอยู่เทิงฟ้า
แกงใส่หน่อไม้คือว่ามื้อนั้นคือว่าแซ่บๆ เนาะ
เอ็งไปหาโตหวา
หาอยู่ไส
ถามก่อน ป้าดำไม่ได้ดูเมื่อไหร่ได้บ่ ไปเบิ่งบักดำเกี่ยวข้าวบ่
ไปเกี่ยวอยู่แถวใด
ข้าวแล้วแล้ว ข้าวสุกนะ จัดการมะเร็งเลยเจ้ดำปะ ข้าวเบือก็ยังบ่ได้ตำ ลุง
ใส่เกลือจนเค็ม
มาแม่มาปั้นข้าวปิ้งต้มนี่ เอาผักส่งป้านะ
โอ้
เอาตัวไปเผ็ดนะลูก
เปรี้ยวเห็ดนะ
เอ้ย ดำแกงใส่เห็ดบดด้วยดำ ต้องลองนะ
เอาใส่เบิดโลด แกงเทาใส่น้ำบ่ มิติใหม่ กินบ่ลูก
แกงเทาใส่หน่อไม้บ่
ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกในชีวิต
เจ้ดำโชว์ฝีมืออีกแล้วพี่น้อง
แม่น้องเทนก็หิวข้าวว่าซั่น
แล้วแม่สิเกี่ยวไว้ตัวนั้น
เดือน คือเอาหน่อยแท้
ยังบ่ค่าแท้
โอ้ย
น้องเยี่ยมเลยมารับจ้างอาผ้าอยู่ค่ะ
เอา
ข้าวเคี้ยวก็ได้อาผ้าค่ะ
ข้าวเคี้ยวก็
หน้าขาวเนาะ
ข้าวเคี้ยวก็ยังหน้าสี่ไฮ่ สิไปเอาข้าวเคี้ยวใส่ไฮ่
ก็ข้าวเคี้ยวสี่ไฮ่แล้วจ้างเกี่ยวข้าว
มันสุกบ่ล่ะพี่น้อง ยังข้าวเคี้ยวสี่ไฮ่
โอ้ย ของเฮายังหลายอยู่เนาะ งามเนาะ พลังเนาะ ไปเลาะเบิ่งข้าวนี่ นาอีแม่นะ เขียวนะ ป๊าด แดะได้เนาะ ดำห่างๆ ซะเนาะ จอโก กอจูกอแม่เอ้ย ชินเนาะเฮ้ย คันได้ข้าวก็สิได้นำซุมนี่แล้วซะ คันฝนนั่นส่ง หนูน้อยเอ้ย เอาเห็ดปวกมาแกงใส่หน่อไม้แม่จริงเนี่ยเด้อ มันได้เห็ดปวกพลัง
เอ้า
นี่นะ
เอก นางเอกไปใส่นอกเรียนเนาะ
จ้ะ นางเอกลงที่ปกเราก็จะเกี่ยวข้าวแล้ว จมน้ำจมตอน
มากินเลยค่ะ กินกับอันยังแม่ผัวหัวใจ
อ่อนแด้เหนียว
อันนี้คือลูกโดดนะจ๊ะ
จะมาสิสุกหรือบ่เนาะ มันสิอันนั้นหรือบ่
พอดีเลยพะนะ พอดี
ของตะกี้ก็บ่ใส่ให้
โอ้ย ขาดอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปูเน่า ปูเน่ามีแม่อีมินเด้เนาะ เบิดแล้วบ่ ใส่เพราะมันหอม แต่เก่ามันมีอันในกระเตาะเนาะ
แต่อันนี้ปลูกได้ก็ได้บ่
ปลูกนี่แหละ อยากเห็นยายตักตัว
ตัวนี่เนาะ สีขาวบ่
กำลัง
ปลาสีเขียวใหญ่ๆ นั่น
ต้นหน่อไม้ ปูน
นั่น ปลาดำ นั่น ปลูกน่ะ
มันเคี้ยวนำกันหลาย
จะแม่นมันหลายปลูกปลาแดกนี่ก็เนาะ
คนไม่ชอบทำกับข้าวอะ ชอบแต่กินวะ
ฟังนะเด้อพี่น้อง น้องสาวหล่าน่ะบ่มักทำกับข้าว มักแต่กิน
ชอบกินอย่างเดียวอะ อ่ะ รถใครมาเจ๊ดำ
มาทางใด
พี่น้องจ้า หมดจอมากินนำกันนะพี่น้อง ด้นแล้วนะ รอ รอ รอพี่น้อง รอใส่ผงนัวกัน ยังก็พลัง
ตาให้ปวดจะแกงหน่อไม้ให้ปวดมาเลย
เงินแกงเบิดแล้วบ่ ที่ปลูกเดือน 11 บ่
ที่ปลูกน้ำแกง
อันได้แต่แถวนี้แหล้ว หาหน่อไม้กันลงทางลุ่มน่ะบ่มี
ใส่สงข้าวสารอีกได้ยัง
ไป หาอีก
แกงหน่อไม้ถ่าเห็ดปวกเฮ้ย
ว่าลอยพี่น้องเมื่อกี้นี่เราก็เหยียบลอย
พี่น้องสังเกตปลูกแป้งนัว
ปวดยาวอยู่ว่าตอนนั้น
สังเกตผงนัวโลด พอแล้วเจ๊ดำ พอแล้ว
เฮ้ย อีหมอ
เด็กก่อน
เฮ้ย ถ้าลูกไผ่ลูกหญ้าหากว่า โพดโพ
ผู้นำ
ลอย เจ้าบ่กินบ่
เฮ็ดได้ได้ ผู้นำมาแกงหน่อไม้กับน้ำ
เออ
เอามา
ลืมใส่ แซ่บๆ แซ่บ
บ่ได้ลืม ใส่น้ำลัง
อ่ะพี่น้องเอ้ย เจอกันตอนกินพุ้นละ
นี่เด้ออันนี้
ลอย มึงกินหน่อยเฮ้ย
มาแล้วพี่น้อง ป้าเราตักมาแล้ว ป้าโทโทโท สองถ้วย
เดียว
แกงใส่จิโร่
ใส่มะขามเฮ้ย ตาย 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 ตายเองสิพิกรรมเฮ้ยเอ้ย
คือลูกก็จนเป็นสาวเลย มามาพี่น้อง
เองสิปิดกำเลยเฮ้ย
อัพโหลดแล้วก็สิ
เอาเข้ามาในนี้ดิ
เอาสิพิกรรมพี่บอกเขาพี่น้อง
นาที
บ่โม่บ่แม่น
ว่าคือบอกว่าสิพิกรรม
กินมาแล้วเลย
อ่ะเด้อพูดละน้อย
มาเด้อพี่น้อง
อันนี้มาดิมันไก่
อ้าวมอมินโปรมาฮอดอีกเลย
พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดปวกแล้วเราก็มากินแกงหน่อไม้เห็ดปวกกระจงไว้กินเพื่อน
ฉลาดค่ะเนาะ
โอ้ยสั้นกลับเมื่อสิได้กินยังค่ะเมื่อคืนในห้องมีแนวกิน
สบายดีพี่น้อง
ถูซาพี่น้องไอ้ถูซา
ยังก็ซ้ำกับ
สบายดีพี่น้องดำท่าหน้าน่ะท่าคอน้ำเขาเจ้าว่า
อ้าวผู้บนกินข้าวเช้านี่
วิ่งกระยามัน
ให้เขาได้กินกับสาวป้า
แก้วยังเคี้ยวอยู่
เอาไปติ
มาได้ไปทำข้าวเทพนั่น
เรื่องมากินบ่
เป็นอะไร
ไว้ของกิน
แต่ก็แต่ห้องอีแม่น่ะไอ้เคียว
อันนี้ช่องกระยานี่
งามค่ะงาม
ออกมาเลยอ๋อช่องกระยาอยู่งามเลยเหรอ
ออกอยู่มากยังเคี้ยวขึ้นอะไรกัน
มันยามันงานแล้วบัดผลบ่ดีที่มันสิบ่ได้กิน
หมู
เออ
เป็นนวด
นั่นเกี่ยว
เออนั่นได้กินใส่คือกันบ่
ใส่คือกัน
มันก็ออกเนาะ
แม่
ลุงลุงจะพังหูเหลืองกูสบายขอบคุณเราค่ะเป็นนัวนี่
ยังปะ
ขอบคุณหลวงลุงมาก
ยังยาวเข้ายาวเข้ามันก็ออกแต่ว่ากอใหญ่อันนี้เขานะ
เออ
กอใหญ่โอ้ยสองสามกอเต็มกำนะ
ๆน้องเดือน
โอ้ยน้องก็เหลือกรรม
เออ แต่ว่ามันก็สี่มันก็ยิงแก้ว
ไม่เท่าเห็นนะ
12มันจะได้เกี่ยวเหรอ
เออ
งามแล้ว
พอดีหญ้าครับปล่อยงัวไปควายแล้ว
แม่นนี่ขั้นไหล
เอาแล้วก็บ่ได้ปล่อยเว้ยนี่ในคันน่ะ
เอาแล้วก็บ่ได้
กระเป๋าเลยกระเป๋าลุงลุง
ก็มาขอบคุณเราหน่อย
เฮ้ยไปเอากระเป๋ามาเนี่ยในอย่างที่ของป่าจัง
บ่ต้องไปเอามาดอกขอบคุณรถ
สบายดีพี่น้อง
หมวดผู้เห็นเห็นขอบคุณ
ขอบคุณเด้อลุงลุงเด้อสำหรับกระเป๋างามๆเนาะอยู่ทางในอยู่เลย อยู่ทางในบ่ได้ใช้เดี๋ยวนี้
ตู้แล้ว
เอาเข้า
เมียนอน
เอาเข้าตู้แล้ว
หมกเอาตู้เลยพาแล้ว ป้านี่จะมาขึ้น
สวัสดีเลยแม่ลอย
ฉันจะมาหาข่อยแล้วก็
อันนี้นี่แม่นหมดนี่ยังเคียวอยู่นี่ลงเอามาใส่อยู่โคกก็มี มันสิได้เคียวบ่ดังเทิงนี่
จุ่มเอาดำห่างเนี่ยมันก้อนหนึ่งเนี่ยเป็น10กว่ากกเลย
มาแล้วห่างตั้งแต่ลงน้ำนะ
กอใหญ่เนาะ กอใหญ่งาม
เขียว
อันนี้ออกกำลังซี่กำลังยิงเขียว
อันเขาเดี๋ยวนี้ เสาเตียงเด้ นี่เปลี่ยน ยี่ห้อเดียวกันเลยบ่
อามพาเฮ้ย
เขาพ่อเฒ่าไก่ แม่นบ่
แม่น
บ่ได้ปล่อยงัวง่ายดอกเนาะ
แม่นมัน
มันเป็นข้าวงานเลย
ข้าวงาน
ปล่อยกับปล่อยน้ำพันน้ำมันได้กันยำซอง
ไปวิแรกเลยนะเขาเกี่ยวแล้วเบิ่งเรายังบ่ได้เกี่ยวอยู่นี่นะเราหอยเดียวเนี่ยนะ
นี่ห่วงนะ
ปานนั้นแล้วมีคนไปเอานำเราเฉยเนาะ
น่ะบ่เกี่ยวเด้อพี่น้องเฮาแล้วเฮาปล่อยเด้องัวเฮาน่ะ
ของเฮาที่อุก
ตัวปล่อยแล้วตัวเบียดมัวตัวกลาง
เอาโลดลงไปบ่ลุก
เนาะเฮ้ย
แม่นเด้อ
เออ
ของเฮายัง
งัวบ่ไปหน้าเจ้าดอกโม่
แม่นว่าพี่ว่างัวเฮาหน้าเฮาดอก
เครื่องทง
หน้าเต้งนี่ที่เฮ้ย
แล้วสิไปบ่
จนอยากเบิด
บ่มาจูกันนี่ติ
มีหน้าเฮากับเขาลุงตุย สองเจ้านั่นนี่
นั่นล่ะไปเผาโลด
อันเดียวกันแหละเขา
ไปยังใส่ทีมงานลงไปนอนอยู่แล้วก็มาค้าม
ต่อหน้าลุงเด้
หน้าโตเฮ้ย
แม่นั่นแล้วเขาอันเดียวกันนี่แล้ว
เดือนคือสารลงไปโลด
ของเธอน่ะก็จะเทิงไปลงไป
นี่น่ะ
ซื้อโรดี้มาไว้น้ำพี่น้องเลยไว้มากชิ้นอร่อย
นั่นนะ
เอา
อันนี้เรียกว่า
กระเจ้าซื้อโรดี้ไว้กินมะขาม
นี่คือกันเด้อ
เนาะอะไรชื่อที่ยังอยู่ข้างมักสิหลอด
เนี่ยมันแซ่บบ่แซ่บย้อยแกงหน่อไม้
แซ่บหมดเลยเป็นนัวแซ่บเนาะ
มันก็มากคือกัน
ทันอยากมันก็ ยังบ่ซอยบ่หยังจ้ะ
จ้านางก็มาคือกันนะจ๊ะ
ทีแรกเราเอากะทิไปกินมะขามพอ
จะได้ว่างัวเฮานี่กระดูกคุยกับบ่ได้ยังนะจ๊ะ
จบเลย
ก็สิเฮ็ดอันตะโล
แกงใส่หน่อไม้บ่
ตะโลแกงใส่หน่อไม้อีก
แต่ก็มีซองโตบ่เฮ้ย
ในต้นไม่ใช่บ่อยากบ่
ตักทีละต้น
ไปใช่ต้น
แล้วมันหอนเนาะ
พวกกิน
เนี่ย <laughs> เพราะกันเราสิเอาเองเหรอ
เบิดซองหน่วยนะ
เห็นแนวนั้นนะเอาบ่วงก็เอาอย่าไปยุ่งเล่นกิน
เอาหน่อยอยากกินแกงเห็ดปวกพอแล้วเฮานี่
กินน้ำเนี่ย
โอ้เว้าแกงเห็ดปวกบ่ฮื้อโล
หนังปังนะได้เห็ดปวกก็มื้อแรงน้ำมื้อกินน้ำหนูหน่อยก็
เห็ดปวกเขาออกเนาะยามนี้ก็เนาะ
เห็ดเปลือก
เห็ดปวก
เห็ดปวก เฮ้ยดอที่ใหญ่
มองอันมันออกปีแล้วนี่บ่เปล่าโพนตัวเก่านะเบิ่งนะโพนอันเดียวกันเลย
มันจะได้
มันออกเป็นวันที่เลยเนาะ จื่อวันที่เลยได้โลด
วันที่2ธันวาเอตุลา
ที่2ตุลาเลยแม่นไปเอาโลดนั่นน่ะ
บ่ได้ถามใหม่นะเอาแม่
เคยหนาโทษเธอมา
มันหน่อยลง ที่หนายันแห้งกันหน่อยอยู่ แล้วมันจะเต็ม
เต็มโพนบ่จนอ้อมโพน ป้าตอนพิเศษบ่ได้ทับเลย
สองตอนเขาเมียให้จับ
อ่า
จะหยัง มอตาลาย มอหิวข้าวบ่จักเลย
กินบักหลาย หว่างหักนี่ หว่างบ่เฮิง ผ่านไป 2 ชั่วโมงนี่
กินแล้วก็มานี่ เอ้า ก็ขี่รถมา มันก็ลงเลย
มันโยก
มันหอนวะ ต้นคุ้ม
อีร้อนไปในห้องอีลุงบ่หา
ห้องที่มันนอน
เนาะ
มันจะกินข้าวเหรอ
คือบ่ห้องอีลุงอะนะ เอามา น่าจะได้เขาว่าเรื่องกิน
คือมันลุง
ห้องลุงใช่ไหมลูก
ห้องแม่
ไปวันเกิดจะก็ลืม บ่ได้ยิน
ห้องใหม่
อยู่ไสลุง อยู่ไสตอนนี้
อีลุงเอ้ย ออกมากินข้าวเด้อ
โอ้ ถ้วยนี่เก่งเนาะ ถ้วยนี่เนาะ
ตาเก่งบ่
บก เออ ถ้วยนี่ยังคือเก่า
แม่นบ่ แม่นตักบ่เต็มบ่
<laughs> ตักบ่เต็มบ่ ที่แท้ถ้วยใหญ่กว่าอีก ยี่ห้อเดียวกันบ่ถ้วยนะ บ่ เขาเราใหญ่กว่าอีก
โอ้ย ถ้วยนี่นะ หลายปีแล้วได้ ตอนนี้พอน้องเทนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ
ปาดโธ่
น้องตัวกินเนาะ ของลุงไหม
บุญยังเฮ้ยเนาะ
กี่ข่าวลุง
มันแกงหน่อไม้จะสับจะเจียวเอาสูเข้ามา ในสาย
ตามแต่ลุงเพิ่น
ยังบ่ทันเอามา โอ้ย มาสั่งว่าเฮียน หือ อยู่ไสซะนะ
รถจ้ะ
เนาะ เราบ่ทันเอามา
นี่แฮนนี่
แต่เขา
รู้สึกกินตอนใดอะวันเกิดนะโซ
ปัง
หือ
กินอะไรเลย
ตอนกินแล้วนี่แหละ
กินแล้วเขาก็
โอ้
บ่มีการ
ปลานะ ปลานมๆ กินปลา
บ่มีการให้กระเพาะย่อยเลย
คนนี้มาถึงเรียกแล้วนะ
บ่เติมนี่
มันคือกินแห้ง
ไปเติมดอก รถกะเพราเพิ่น
เขากินมื้อคืน
เออเนาะ กินมื้อคืนแล้ว เอ้ย เจ้า
กินห้าม
รถแดงนะ เอามาขี่เด้อ
โดยนะ
ขี่รถแดงนะก็ได้ น้ำมันมาก็เอาไปใส่
ไปกินปลาดีกว่า
ให้แม่ต้ามาด้วยแล้วก็อย่าหลัง อยากเด้อ เราบ่ได้ เราบ่ได้กินหยังเขา กินแต่ลูกชาย
กินปลาน้องได้เฮ้ย เออ โตใหญ่เนาะ เอามาเผื่อเด้อ หาโต มาแล้ว เอาไปทอดบ่วันนี้ เออ
กินปลาเด้อ ไก่
เจ้าหนวดไปเปลี่ยนเว้ย
สิจ้ำจุอีนี่
โอ้ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
เจ้าจังไง ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องสาวหล่าพี่น้อง ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี